เป็นเนื้อตะกั่วรองพิมพ์
เหรอ
แค่12องค์
เป็นรองพิมพ์ใช่
เป็นรองพิมพ์ฮะเนื้อตะกั่วรองพิมพ์หายากมากครับจะสร้างแค่12องค์
เหนียวเลย โอ้โหผิวแบบว่า
มันขึ้นแบบเดิมๆครับ
นี่องค์กลางเลยนี่ ถือว่าเป็นองค์ที่รักมาก
ใช่ครับ
แล้วปลัดขิกนี่ของอะไรครับ
ของหลวงพ่อพานเหมือนกัน
อ๋อ
คือ ตอนที่พอหลังจากหลวงพ่อพานท่านมรณภาพเนี่ย เจ้าวัดก็เริ่มไปเปิดกลุ่ม
อืม
ทีเนี้ย หลวงพ่อพานท่านจะบอกว่าท่านเองก็มีวิชาในการปลูกประหลัด แต่นี่คือเนื้อกระดูก
เนื้อกระดูก
ใช่ครับ
กระดูก
คือทำพีคขึ้นไปอีกกระดูกช้าง
โอ้
โอ้โหแบบ
โห
แล้วก็ คิดว่ามีไม่ถึง100ดอก
ครับ
แต่ดอกเนี้ยผมอะหลังจากที่เราเริ่มมาสะสมพระเครื่องหลวงพ่อพานแล้วก็ ไปกราบไหว้เจ้าวัดปัจจุบันบ่อยแล้วนั้นผมก็อยากทำบุญผมว่า หลวงพ่อเนี่ยเขาก็เปิดหยิบเอาวัตถุมงคลมาให้ดู ผมก็เลยเช่าปลัดขิก
เช่าปลัดขิก
อันเนี้ย ขอหลวงพ่อมา2ดอก แต่ผมแบ่งพวกไปดอกหนึ่งผมเลยเก็บไว้ดอกหนึ่ง
ครับ
นี่ก็คือจะไว้เอาไว้ติดตัวเหมือนกัน
โอ้โห แต่ไม่มีcover แบบเขาเรียกว่าปอกเปิกที่แบบเก็บ
ไม่มีเลยฮะ
นะ
คือมาแบบว่าดิบๆจริงๆอะแกหลวงพ่อแกร้อยไว้แล้วก็หยิบออกมาแต่ผมอะใส่ซองเก็บเอาไว้
แล้วมันไม่พังเหรอ อ่า ใส่ซอง